สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่สามสิบสองกัน ข้อที่สามสิบสองโจทย์ถามว่า รองประธานสภาเทศบาลลาออกต่อข้อใดช้อยมีดังนี้กไก่นายกเทศมนตรีขอไข่ประธานสภาเทศบาล คอควายนายอำเภอ งองูท้องถิ่นจังหวัดจอจานผู้ว่าราชการจังหวัดข้อนี้ตอบข้อไหนครับ รองประธานสภาเทศบาลลาออกต่อข้อใด ก็คือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองข้อจอจานถูกต้องครับ อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามพระราชบัญญัติเทศบาลพศสอง พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สิบสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองในมาตรา ยี่สิบ บัญญัติว่าสภาเทศบาลมีประธานสภาคนหนึ่งและรองประธานสภาคนหนึ่งซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งจากสมาชิก สภาเทศบาลตามมติของสภาเทศบาล วรรคสอง ประธานสภาเทศบาลและรองประธานสภาเทศบาลดำรงตำแหน่งจนครบอายุของสภาเทศบาล มาตรา ยี่สิบ ทวิ บัญญัติว่านอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา ยี่สิบ วรรคสองประธานสภาเทศบาลและรองประธานสภาเทศบาลพ้นจากตำแหน่งเมื่อวงเล็บหนึ่ง ลาออก โดยยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ก็ อยู่ใน มาตรา ยี่สิบ ทวิวงเล็บหนึ่งนั่นเองครับ ประธานสภาหรือและรองประธานสภา ลายื่นลาออกยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองวงเล็บสองสิ้นสุดสมาชิก สมาชิกภาพของสมาชิกสภาเทศบาลวงเล็บสามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บสี่สภาเทศบาลมีมติให้พ้นจากตำแหน่ง โดยเห็นว่ามีความประพฤติในทางที่ ในทางจะนำมาซึ่ง ความเสื่อมเสียแก่ ศักดิ์ตำแหน่งหรือสภาเทศบาล ปฏิบัติการฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิภาพของประชาชนหรือละเลยไม่ปฏิบัติการหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกสภาเทศบาลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่เข้าชื่อให้สภาเทศบาลพิจารณาและ มติดังกล่าวต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสามในสี่ของจำนวนสมาชิกสภาเทศบาลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ทั้งนี้ให้พ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่สภาเทศบาลมีมติ วรรคสอง ผู้ซึ่งพ้นจากตำแหน่งประธานสภาเทศบาลหรือรองประธานสภาเทศบาลตาม วงเล็บสามหรือวงเล็บสี่จะดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาลหรือรองประธานสภาเทศบาลอีกไม่ได้ตลอดอายุของสภาเทศบาลนั้น วรรคท้ายให้ประธานสภาเทศบาล หรือรองประธานสภาเทศบาลที่ได้รับเลือกใหม่อยู่ในตำแหน่งตามวาระของผู้ซึ่งตนแทน นะครับดังนั้น ในข้อ นี้นะครับอยู่ในมาตรา ที่ยี่สิบทวิวงเล็บหนึ่งนั่นเอง ในข้อสามสิบสองนะครับ มาตรายี่สิบทวิ นะครับ ท่านก็ลองไปทำความเข้าใจดูนะครับ สำหรับท่านจะติดตามการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปสามารถติดตามชมได้ที่ เฟซบุ๊ก ประพันธ์ เวารัมย์หรือช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ หรือชื่อบัญชีภาษาอังกฤษนะครับแอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ อี พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม มีสามช่องทางให้ท่านติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบ เตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะครับอ่านหนังสือเยอะๆท่านจะได้สอบได้เตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่สามสิบสองไว้เพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีครับ